ไก่นะครับ ชุดนี้จะปิดไฟไว้แล้วประมาณ 10 ถึง 15 วันนะครับ ชุด top เลยจะมีลูกแสนกลโกสมแสนเหลี่ยมนะครับ โชกุนนะครับ สมพงษ์นะครับ เนี่ยลูกไก่รอลงตู้อีก อาทิตย์หน้าน่าจะได้ประมาณ 60 นะครับ ก็ ชอบนะครับ พ่อแม่ไหนเลือกเลยนะครับ แล้วมันชุดนี้จริงๆผมวันอาทิตย์นี้ผมจะไปปล่อยสวนไผ่นะครับ แล้วพี่น้องนะครับ สิ้นเดือนนะครับ ทักมาในไลน์แอดเยอะให้เอาลูกไก่นะครับ ลงเพราะว่าซื้อไก่โตไม่ไหวนะครับ วันนี้จัดให้นะครับ 80 ตัวนะครับ 5 หรือ 6 พ่อนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เลือกกันพี่น้องเราเลือกกันเลยนะครับ ลูกไก่เยอะ อันนี้จะลงล่างนะ ลงบนมีอีก ประมาณ600 กว่าตู้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีประมาณ 60 นี่ก็โตแล้ว อันนี้ อายุเท่าไหร่วะ อันนี้ก็2 เดือน พอประมาณ2 เดือนกว่าเนี่ย ผมจะปิดไฟนะครับ แล้วก็ประมาณ2 เดือนครึ่งเนี่ยผมถึงจะลงแบ่งนะครับ ก็รอกันในไลน์แอดนะครับ วันนี้จัดให้แล้วนะครับ สวยปะ นะครับ ลูกไก่แข็งแรงสมบูรณ์ โอเคครับ